คู่ไม่ใหญ่
คือคู่ใหญ่ๆเตะกันไปหมดแล้ว
ใช่
ไปกันหมดแล้วก็คือเมื่อคืนเนี่ยเหลือเตะแค่คู่เดียว
อืม
วิลล่ากับเวสต์แฮมนะเดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่าเมื่อคืนนี้ก็บอกว่าฟอร์มเนี่ยแกร่งมากในบ้านของวิลล่าคือเตะในบ้านเนี่ยวิลล่าพาร์คคือเชื่อใจได้
อูไนเอเมรี่ ใช่ฮะ
เชื่อมือได้กับสามแต้มนะครับ
อืม
ก่อนเกมก็มีการยืนไว้อาลัยกับเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันนะครับเดี๋ยวเราจะมีข่าวที่พูดถึงแฟนเรือบายที่โอ้โหดูจะไม่ค่อยจะเคารพเท่าไหร่
ไอ้พวกนี้มันไม่รู้เรื่องเลยไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น
เออ คือคุณผู้ชมเกมนี้เนี่ยปกติแล้วเนี่ยวิลล่าคือเก่งในบ้านมากกำลังฟอร์มแรงชนะมาสิบเกมติดแต่ว่าคือการเจอกันของวิลล่ากับขุนค้อนเนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยเหมือนผูกปีแพ้
ครับ อืม
วิลล่าเนี่ยแพ้คาบ้านกับเวสต์แฮมเนี่ยสามปีติด
อืม
แล้วก็ชนะเจอมาสิบเกมเนี่ยวิลล่าไม่ชนะเวสต์แฮมเลยแต่ว่าเกมนี้คือโอ้โหคือเอเมรี่คือมาคุมเนี่ย
ใช่ครับ อืม
มันเกมมันคือมันคนละเรื่องเลยนะครับแล้วก็ไล่ถล่มไป
ใช่ฮะ
สี่หนึ่ง นะครับ
อูไนเอเมรี่ที่ผมเห็นตั้งแต่ ผมไปทริปสานฝันล่าสุดแมนยูกับแอสตันวิลล่า
อ่า
โอ้โห แบบเหมือนกับ เอ่อ คนที่กำกับการแสดงอ่ะ
อืม
มันยืนอยู่ข้างสนามแล้วคอยบอก เขาเป็นคนที่เก่งมาก แล้วก็เห็นได้ชัดเลยว่าแอสตันวิลล่าปีนี้พอได้นักเตะยุโรปไปเติมหลายคนน่ะนี่ยังไม่โดนไม่แน่ใจนะซานิโอโลเนี่ย
นะ คือเอเมรี่มาทำ
เก่งขึ้นเลยอ่ะ
ทำเจอหลาดผมหมองเลยอะ before and after
โอ้แบบ
มันเห็นภาพชัดเกินไปว่าพอมาเปลี่ยนวิลล่าจากทีมที่หนีตกชั้นอะหนีตายอะคุณขึ้นมายึดพื้นที่ตอนนี้
ใช่ฮะ
top seven แล้วนะครับ
ใช่ฮะ โอ้โห แล้วแบบว่าไล่กดเวสต์แฮมอ่ะ ซึ่งสองทีมนี้เอาจริงๆถ้าหากเวลาเจอกันเนี่ย มันก็สูสีไม่ว่าบ้านใครบ้านมันนะ
อืม ครับ
เอาแค่ทีมระดับเนี่ยมันก็คือ top แปด top สิบ กันแหละแต่อันนี้ผูกไปขาดมากเออ
แล้วฟอร์มช่วงหลังพอๆกันด้วยเพราะว่าห้าเกมหลังเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งทั้งคู่เลยแต่เมื่อคืนนี้ก็เป็นดักลาสลุยเหมาเบิ้ลสองลูก
อืม อืม อืมเท่ากันเลย โหแล้วโอลิวัตกินเนี่ยคือแบบจริงๆผมมองเขาเก่งมาตั้งแต่ตอนเขาอยู่ดิวิชั่นหนึ่งอะนะ
อืม
คืออารมณ์เขาเหมือนเฟร์นันโดตอเรสยุคใหม่อะโอ้แต่ว่ายิ่งเล่นคือความเชื่อมั่นของโค้ช
เออพอคุณบอกว่าคล้ายตอเรสนี่เออส่ง
เขาหลังตรงๆ สไตล์นี้มาตั้งแต่อยู่ทีมเก่านู่นแล้วมาเป็นดาวรุ่งแล้วพอมาอยู่วิลล่าผมคิดใจเฮ้ยไอตัวนี้มันน่าจะเจิดจรัสแน่ๆเลยนะครับแต่ไม่คิดว่าจะเก่งขนาดนี้
สไตล์เลยอะ คือแล้วเมื่อคืนนี้ต้องไปดูไปดูลูกที่ลูกสามหนึ่งอ่ะ
เออโอ้โห
โอ้โห
โหดมากอะแล้วยิ่ง
เคิร์สซูมาคือก็คือยืนบังท้ายอยู่แหละ
เออ
ยัดเข้าเสาแรกเลย
ซ้ายได้ขวาได้เลยตอนนี้อย่างโหดเลยอะ
เออใช่ ขวาตายซ้ายสลบเลย
ใช่ก็โอกาสติดทีมชาติอังกฤษต่อเนื่องนี่น่าจะสูงแล้ว
ครับ
นะครับเป็นตัวเลือกหลักๆในยูโร สองพันยี่สิบสี่ แน่นอน
คือตอนนี้ฤดูกาลนี้วัตกินยิงแปดแอสซิสต์ห้าเขาบอกเขาตั้งเป้าว่าปีนี้
เออ บวกสิบสามอะ
ขอทะลุยี่สิบขอทะลุยี่สิบให้ได้
รวมหมดทุกอย่างเนี่ยเหรอ
แล้วก็ขอว่าขอความฝันคืออยากจะติดทีมชาติอังกฤษเนี่ยไปลุยยูโรปีหน้าที่เยอรมัน
อืม ดูทรงแล้วถ้าไม่เจ็บนี่น่าจะแบเบอร์
อืม
นะเพราะว่าเป็นคนที่จบสกอร์คมนะครับมีความเป็นสไตล์โบราณผสมกับสมัยใหม่คือเข้าฮอตได้แต่ว่าเล่นรวบได้ด้วยนี่เป็นสิ่งที่หายาก
อืม กองหน้าอังกฤษชุดนี้ถ้าเกิดจะไปลุยยูโรก็อาจจะเป็นเน้นทางปีกเยอะนะตัวเป้าตัวเป้าอาจจะไม่ค่อยมี
ปีกเยอะ เนี่ย ก็น่าจะมาแทนไอ้คาเวิร์ดลูวินอ่ะ
อืม
เพราะว่าตอนนั้นของเอเวอร์ตันช่วงนั้นช่วงแรกสมัยก่อนเก่งไงแต่ตอนนี้เจ็บบ่อย
แต่อีก choice หนึ่งที่ห้ามมองข้ามผมว่าไอ้เจ้าหนูโคพาวเมอร์นี่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ
อืม แต่นั่นก็ริมเส้นอีกอะพวกโฟเดนพวกแรดฟอร์ดใช่ไหม
อืม ต้องไปแย่งกันตรงนั้น
เออแต่ว่า target man เนี่ยโอ้โหในกับแฮร์รี่เคนเนี่ย มาแน่นอน
น่าจะเป็น number two อ่ะ
ใช่ฮะยี่สิบประตูเลยนะฮะในการตั้งเป้าหมายสำหรับฤดูกาลนี้อืม
ตอนนี้ยิงไปแล้วแปด
อู้ดูทรงยังไงก็ ใกล้เคียงอะถ้าไม่ถึงก็ใกล้เคียงมีสิบแปดลูกมีอะไรแน่นอนแล้วแอสซิสต์กระจายต่างหากนะครับซึ่ง
อืม ส่วนเอมิลี่เอมิลี่บอกว่ามันเป็นความฝันของเขาที่ตอนนี้พาทีมขึ้นมา
คุณเอเมรี่เออ
top seven ได้
อืม
การพาทีมระดับของ วิลล่าเนี่ยทีมยักษ์ใหญ่ของมิดแลนด์เนี่ยขึ้นมาอยู่ในโซนที่มีลุ้นไปทั่วยุโรปได้เนี่ยคือความฝันของตัวเขาเองเลยแล้วก็หวังว่าปีหน้าเนี่ยคือจะพาทีมเนี่ยไปลุย
ครับ ใช่ สักถ้วยหนึ่งอืมคือตอนนี้มันก็มีถ้วยที่สามไง
ยุโรปให้ได้สักถ้วยหนึ่ง นะครับ อืม
อย่างน้อยๆคอนเฟอเรนซ์มันก็มีโอกาสที่จะไปได้
แล้วก็ปีหน้าก็ไม่แน่ว่า ยู ซี แอล จะเพิ่มมาห้าทีมมันจะล่นไป
ใช่ ใช่
ถ้วยอื่นไหม
ใช่มีโอกาสอีกนะฮะยูโรปาลีกคอนเฟอเรนซ์ลีกคือดูทรงแล้ว
อืม
เขาเป็นคนยืนระยะได้อยู่แล้วนะครับอุไนเอเมรี่ไม่ว่าจะคุมทีมไหนในยุโรป
ครับ
นะดูทรงน่าจะไปได้ไกลเลย
ดูตารางคะแนนกันหน่อยครับว่าตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าคุณปอวันนี้ทำมาถึง top eight ป่ะฮะ
ถึงไหม โอ้โห
เอาไหม
ปิดแค่นี้ มาติด เอส เอ็ม เอส เออก็ได้แค่นี้แหละชนะนัดละลูก <laughs> โอวิลล่าที่ห้าแล้วนะฮะ
ครับ
แล้วดูลิเวอร์พูลครับยี่สิบคะแนนนี่คือลุ้นแชมป์เต็มตัวนะ
อืม
อาร์เซนอลนี่คงเซ็งนะ
อืม
ไม่แพ้ใครแต่เสมอถึงสามเกม
แต่ว่าก็ต้องบอกว่าได้ได้ได้แต้มกลับมานะอาร์เซนอลเกือบไปเหมือนกันนะได้แต้มกลับมานะ
รอดตายอะ <laughs> รอดตาย เออ
มาเร่งฮึดในช่วงท้ายก็ไล่ตีเสมอเชลซีได้นะครับตอนนี้ก็
ใช่ครับ
กำลังเบียดกันอยู่ถือว่าปีนี้ลุ้นกันยาวๆนะสนุก
อืม
นะครับผ่านไปประมาณหนึ่งในสามแล้ว
อืม
นะครับ
เออ เอส เอ็ม เอส บอกวัตกินคือ new เจมี่วาร์ดี้ก็ใกล้เคียงนะ
อืม
สมัยก่อนเจมี่วาร์ดี้ก็แบบนี้นะแต่ว่าอาจจะเล่นเกมสวนกลับเก่งกว่า